สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Code Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนก็เช่นเคยนะครับ เราพบกันเป็นประจำนะ ก่อนอื่นนะครับถ้าหากท่านชื่นชอบการตรวจดวงนะครับ ภาพรวมดวงชะตาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภนะครับ การตรวจดวงทั่วไป หรือแม้กระทั่งเรื่องของเลขนำโชค หรือว่าเบอร์มือถือเลขมงคลนะครับท่านก็สามารถที่จะกดติดตามกันเอาไว้นะครับหมอแมนขอเชิญชวนนะครับให้ท่านกดติดตามเอาไว้นะครับ แล้วก็กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่อง The Magic Code นะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อว่า The Magic Code ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี้เลยนะครับ ในเพจก็จะมีเรื่องของตัวเลขไม่เป็นเลขนำโชคนะครับ หรือว่าเลขเบอร์มือถือนะ เลขเด่นประจำวันมีเสิร์ฟให้ทุกวันด้วยนะครับ แล้วก็พิเศษสุดนะครับ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของตัวเลขนะ ซึ่งเป็นเลขแบบนำโชคเลยสลากต่างๆนะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ากลุ่มนะครับ เป็นไลน์แอดมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ ตามไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ เข้ากลุ่มไปแล้วจะเป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับ กลุ่มลับนะฮะ <laughs> ก็จะมีแอดเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะมีแอดมินคอยดูแลนะครับ แจ้งกับแอดมินได้เลยว่าต้องการเข้ากลุ่มเข้าไปที่ LINE แอดก่อนนะครับ แล้วก็แจ้งกับแอดมินว่าต้องการเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งขั้นตอนนะครับในการที่จะเข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไม่มีเสียค่าเข้ากลุ่มแต่อย่างใดนะครับ ก็เข้าไปพูดคุยกันเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการจะตรวจดวงส่วนตัวนะครับ ท่านก็ไปติดตามที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็ inbox เข้าไปนะ เดี๋ยวหมอแมนจะมีแอดมินส่งรายละเอียดให้นะครับ รวมไปถึงการ ตรวจเบอร์มือถือนะครับ วิเคราะห์เบอร์แล้วก็จัดวางเบอร์มือถือที่ถูกโฉลกกับพื้นดวงชะตาด้วยนะครับ ก็เข้าไปติดต่อสอบถามกันครับมาถึงคิวของชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับ หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเนี่ยได้ลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งราศีกันย์นะครับ แล้วก็ลัคนาราศีกันย์เลยนะฮะ ก็ไฮไลท์เนี่ยก็คงจะอยู่ที่ดาวพระราหูที่ยกย้ายราศีนะครับส่วนใครอยากรู้ว่าในเกณฑ์ภาพรวมยาวๆเลยเนี่ยว่าพระราหูยกย้ายแล้วเนี่ยมีผลอย่างไรกับราศีกันย์เนี่ยก็ตามไปฟังไปรับชมได้ในคลิปพระราหูยกย้ายราศีนะครับของราศีกันย์นะฮะก็เป็นการพยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนไปจนถึงสิ้นปี 63 นี้เลยนะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับนะ ดาวพระราหูเนี่ยพอยกย้ายปุ๊บเข้าไปสู่ภพสุภะสุภะเนี่ยคือความดีงามสุภะคือเรื่องของชื่อเสียงนะครับเรื่องของความก้าวหน้า คราวนี้เนี่ย ดาวประจำตัวราศีกันนะครับซึ่งตอนนี้ เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนตัวเองในบ้านตัวเองแล้วเป็นเกษตราธิบดีถือว่ามีกำลังมากนะครับถือว่ามีกำลังมาก แต่พอพระราหูยกย้ายไปแล้วปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าไปตรีโกณก็คือไปสัมพันธ์กันนะครับสัมพันธ์กันในทางโหราศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะโยกหรือตรีโกณหรือกุมหรือเล็งเนี่ยจะมีผลต่อดวงชะตานะครับเรานับเนี่ย1 2 3 4 5นะครับห่างกัน5ราศีนะครับถือว่ามีผล ต่อดวงชะตาแล้วก็พระราหูกับดาวพุธเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งกันนะครับคู่ติดขัดเพราะนั้นลำดับแรกที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับตั้งแต่ท่านนับวันเนี่ยจริงๆตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกเลยนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตั้งแต่วันที่10นะพอดาวย้ายปุ๊บตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่18อ่ะนะประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ 7-8 วันต้องระมัดระวังหนึ่งเลยนะครับเรื่องชื่อเสียงเรื่องของการถูกใส่ร้ายป้ายสีการถูกติฉินนินทานะครับการถูกให้ร้ายหรือว่าการมีคดีความการฟ้องร้องการเข้าไปข้องเกี่ยวกับข้อกฎหมายทุกอย่างในช่วงประมาณ8วันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะ ต้องระมัดระวังเพราะว่าเกิดเป็นคู่ดาวเนี่ยของการติดขัดนะการเซ็นสัญญาต่างๆเรื่องของเอกสารต่างๆอาจจะมีติดขัดหรือล่าช้านะครับการต้องเซ็นสัญญาการต้องรอผลในการสัมภาษณ์นะครับทุกอย่างมันจะเหมือนถูกฟรีซไว้มันจะติดขัดหน่อยนะครับ แต่วันที่19นะวันที่19เนี่ยดาวพุธยกย้ายหนีพระราหูไปก็ดีขึ้นนะครับก็ดีขึ้นแต่ถามว่าในช่วง8วันนี้คุณจะเอาตัวรอดได้ไหมถ้าเกิดเหตุขึ้นเอาตัวรอดได้เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณเป็นมหาอุดและเป็นเกษตรคือมีกำลังมากกว่าพูดง่ายมีกำลังมากกว่าพระราหูนะครับคุณก็เอาตัวรอดได้สามารถใช้ความฉลาดไหวพริบปฏิภาณของคุณใช้ความสามารถของคุณนะครับในการที่จะแก้ไขสถานการณ์ผ่านพ้นไปได้ถือว่าราศีกันเอาอยู่นะครับเข้มแข็งช่วงนี้ดวงชะตาเข้มแข็งนะครับ ในเรื่องของการเงินการทองนะครับการเงินการทองเนี่ยต้องบอกว่า ในช่วงครึ่งเดือนนี้ ยังไม่มีอะไรนะยังใช้จ่ายโอเคอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยเห็นไหม29เดือน9เนี่ยดาวการเงินราศีการเงินคือดาวศุกร์ไงดาวการเงินมันเป็นวินาศ มีเรื่องใช้จ่ายเงินเยอะในช่วงปลายเดือนตั้งแต่29เป็นต้นไปเลยและคาบเกี่ยวไปถึงเดือนตุลาคมนะครับคุณก็ดูแล้วกันว่าอะไรที่มันมีควรที่จะใช้จะจ่ายนะครับอะไรที่ไม่ควรใช้ควรจ่ายก็ save ไว้ก่อนนะรัดเข็มขัดนิดนึงในช่วงปลายเดือนแต่ถ้าเกิดว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยตั้งแต่แบบ ก่อนที่ถึงวันที่29อ่ะไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้จ่ายได้ตามปกตินะอาจจะเน้นแบบเน้นกินเที่ยวหาความสุขใส่ตัวนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วยังถือว่าโอเคนะดาวประจำตัวถือว่าเดินดีอยู่นะครับ การงานของคุณเนี่ยนะครับเหมือนกับ เรื่องดาวประจำตัวการงานของคุณยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับคือมีปัญหาอะไรมาเนี่ยก็สามารถแก้ไขได้แต่มันจะมีปัญหาเรื่องการผิดพลาดด้านเอกสารเกิดขึ้นในช่วง8วันตั้งแต่10กันยายนจนถึง18กันยายนนะครับ ใครที่ทำงานเกี่ยวเอกสารในนี้ต้องฝากระมัดระวังนิดนึงนะครับคือเพิ่มความระมัดระวังดูแลเอาใจใส่มากขึ้นหน่อยบางทีเนี่ยคีย์ข้อมูลผิดนะครับหรือว่าให้ข้อมูลกับลูกค้าผิดนะครับ หรือว่าใครที่มีการทำงานที่ติดต่อกับต่างประเทศนะครับต่างชาติต่างภาษาเนี่ยบางทีอาจจะเกิดการติดขัดหรือว่า ความผิดพลาดในการสื่อสารได้นะครับเพราะว่าราหูแปลว่าต่างประเทศด้วยสุภะแปลว่าต่างประเทศนะครับอยู่ในเรือนนี้พอดีเลยเพราะนั้นก็ในช่วง8 วันโทษทีนะฮะ วันที่10ถึงวันที่18เนี่ยนะก็เพิ่มความระมัดระวังเอาใจใส่มากเป็นพิเศษนิดนึงเดี๋ยวพอวันที่19กันยายนเนี่ยก็เรื่องเหล่านี้ก็หลุดนะถูกแก้ปัญหาได้ไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดนะครับ ความรักของชาวราศีกันย์นะครับบอกว่าเราจะบอกว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะใครที่เราของอะไรแห่งกันมาหรือว่ามีการหงุดหงิดขุ่นเคืองโกรธกันอยู่นะความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะครับดาวคู่ครองเนี่ยจะโคจรเดินหน้าแล้ววันที่21กันยายนนะครับเดินหน้าแล้ว แล้วก็ในภาวะในครอบครัวถ้ามีปัญหากันจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะครับจะเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันนะจะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับแต่สำหรับคนที่โสดอยู่แล้วอยากจะเจอคนถูกใจเนี่ยอาจจะต้องพักระงับไปก่อนนะ <laughs> ยังคือบางทีอาจจะเจอนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้คลิกอ่ะยังไม่ได้ลงเอยอ่ะนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยดาวรักๆใคร่ๆเนี่ยก็ยังเป็นวินาศมันจะเป็นวินาศในวันที่29นะครับคืออาจจะเจอนะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยแต่ว่าไม่คลิกอ่ะไปกันไม่ได้หรือไม่ก็พอเจอไปแล้วอาจจะมีการแลกเบอร์แลกไลน์อะไรกันไว้แล้วก็ เว้นระยะมีห่างกันสักพักนะครับห่างกันสักพักแล้วเดี๋ยวช่วงตุลาพฤศจิกาค่อยมาคุยกันใหม่อะไรแบบนี้ ห่างกันหน่อยคุยกันน้อยหน่อยคงจะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> นะครับในความสัมพันธ์ถามว่าในระยะยาวมีโอกาสที่จะกระชับความสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นนะครับก็ใช้ระยะเวลาหน่อยสำหรับคนโสดนะครับ ในเรื่องอื่นๆเนี่ยดาวมฤตยูก็เป็นมรณะนะครับไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายในชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ชีวิตเนี่ยค่อนข้าง มีเสถียรภาพ ใช้ <laughs> คำนี้นะมีเสถียรภาพอยู่นะครับ คราวนี้นะครับใน เรื่องของ โชคลาภนะครับในเรื่องของโชคลาภเนี่ยถ้าดูเฉพาะดาวโชคลาภเนี่ยวันที่16นะ ดาวโชคลาภดาวจันทร์เนี่ย มาอยู่ในเรือนวินาศนะครับแสดงว่าโอ้โชคลาภไม่เด่นนะครับโชคลาภไม่เด่นไม่มีโชคลาภนะครับแต่คราวนี้เนี่ยพอดูวันที่16แล้ว วันที่16เนี่ยดาวการเงินเนี่ยนะครับดาวการเงินเนี่ยไปอยู่ยังอยู่ในเรือนลาภะ การเงินยังอยู่ในเรือนลาภะแสดงว่าเหมือนคนดวงดีอ่ะ เหมือนคนดวงดีอ่ะ ดาวโชคลาภเป็นวินาศนะ แต่ก็มีดาวการเงินไปเป็นโชคลาภแทนเหมือนดาวมันแก้ดวงด้วยตนเองนะครับแล้วพอพระราหูยกย้ายไปใช่ไหมครับพระราหูเนี่ยก็เป็นดวงดาวแห่งการเสี่ยงโชคด้วย สัมพันธ์กับดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์แปลว่าเงินสด เนี่ยครับมีเกณฑ์ที่ได้เงินสดจากการเสี่ยงโชคนะฮะ มันก็มีเกณฑ์แต่ว่าถามว่าเกณฑ์ที่หนักหน่วงรุนแรงไหมไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับเป็นเกณฑ์ที่เบาๆอ่ะเป็นเกณฑ์แบบลุ้นเล็กๆอ่ะถูก2ตัวอะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นลักษณะนี้เพราะนั้นก็ถามว่าลุ้นได้ไหมลุ้นได้เล็กน้อยเบาๆนะครับไม่ต้องไปลุ้นเยอะนะฮะ เลขนำโชคนะครับของชาวราศีกันนะครับมี3หมายเลขนะครับได้แก่ 4 6 8 นะครับ4 6 8 สีนำโชคนะครับเน้นสีเขียวเลยนะฮะสีเขียวสดใสเลยนะครับเขียวสดใสแล้วก็สีฟ้าน้ำเงินกรมท่านะครับ เอาละครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับดวงราศีกันในเดือนกันยายนนะครับครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนะครับหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอแมนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับใครชื่นชอบเรื่องของตัวเลขนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามกันในแฟนเพจ Facebook นะครับใครชื่นชอบการเสี่ยงโชคนะครับเลขเด่นในแต่ละวันแต่ละสลากเข้าไปติดตามกัน แอดไลน์เข้าไปนะครับเป็นไลน์แอดในไลน์แอดเนี่ยก็พอแอดเข้าไปปุ๊บนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยดูแลก็แจ้งความจำนงเลยว่าอยากเข้ากลุ่มหมอแมนพลังเลขนะครับก็เดี๋ยวแอดมินเขาจะให้ทำตามขั้นตอนให้เข้ากลุ่มนะครับเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะ เอาละครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้หมอแมนลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆมีเงินใช้นะครับสวัสดีครับ